สวัสดีครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้เรามาทำการ กระแทกน้ำให้กับทุเรียนนะครับ จำนวน หนึ่งชั่วโมงนะครับ เปิดไปแล้วครับ ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับของสวนนะครับ มีประมาณ สิบไร่นะครับ เปิดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า ไดมันตัวเล็กนะครับ ก็ใช้สองตัวนะครับ มาดูการพัฒนาของดอกนะครับ ก็ ไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ วันนี้ก็มะเขือพวงเล็กแล้วนะครับ สำหรับมูซันคิงนะครับ ต้นอื่นๆก็ กำลัง ไล่ๆกันออกมานะครับ ตอนนี้ ขนผักตบนะครับไปใส่ต้นที่เริ่มจะเป็นใบไหม้นะครับหรือว่าซันเบิร์นนะครับ นี่ครับตบชวานะครับ ขึ้นจากคลองน้ำนะครับ ตอนนี้เป็นชะนีนะครับก็ ออกดอกมาเยอะนะครับ นี่ครับนกหยิบ ก็เยอะนะครับกำลังไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ เห็นดอกเยอะครับ เห็นมีทุกกิ่ง นะครับ สภาพใบ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ มีข้างบนนะครับเริ่มเป็นซันเบิร์น สองสามต้นนะครับ แดดแรงนะครับวันปีใหม่ นี่ก็นกหยิบ อันนี้หมอนทองครับ ก็กำลังตามมานะครับ ดูมูซันคิงนะครับนี่ครับ คุมโคนด้วยผักตบชวานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น สนมนะครับเริ่มคุม เกี่ยวขึ้นมาครับเริ่มแห้งแล้วก็ อันนี้ได้ดอกแล้วเราก็คุมรากแล้วไม่ให้ โดน แสงแดดมากเกินไปนะครับ นี่ครับ เริ่มคุมหมดแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ ถือว่าโอเคครับปีนี้ อากาศตอนเช้าก็ประมาณยี่สิบ สิบเก้าองศานะครับ ดูตา ฟอร์มตามูซันคิงนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ทางนั้นก็ได้ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ใบ เริ่มมีเหลืองข้างบนเริ่มไหม้ครับ นี้หมอนทองครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ